สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มหาแหม่งนะครับผมก็จะพาทุกคนทุกท่านนะครับผมมาชมแปลงนาข้าวกข61นะครับผมที่ลมพัดล้มไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผม ที่เจอพายุนะฮะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มจะ อยู่ในระยะสะสมแป้งนะครับผมเข้าเมล็ดเข้าสี นะครับผมเริ่มสุกแก่แล้วนะครับผม ก็พันธุ์นี้ แปลงนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันมีเรื่องของ ข้าววัชพืชหรือข้าวปนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ น่าจะสุกแก่ใกล้ๆเคียงกันนะครับผม สภาพเบื้องต้นก็อย่างที่เห็นครับผมมีเรื่องของ การล้มนะครับผมแต่ก็มีชูคอขึ้นมาคืนอย่างที่ผมเคยได้บอกไปนะครับ ก็มีการเอาธงเหยี่ยวนะครับผมมาปักนะฮะตรงนี้ปักเพื่อ ไล่นกกระจิบกระจอกกระจาบนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะนะครับผมพวกนกเขานกอะไรก็ ไม่ค่อยกล้ามาลงนะครับมันเกรงใจนะคิดว่าเป็นเหยี่ยวนะฮะก็ช่วยได้นะฮะช่วยได้ ก็เป็นวิธีกลนะครับผม ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้าวกันนะครับ เห็นข้าวไหมครับว่า ข้าวที่ล้มลงไป เนี่ยครับ รวงข้าวจะแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ รวงข้าวจะแน่นอยู่เหมือนเดิมเลย นะครับ แต่ก็ มันก็จะไม่ดูไม่สวยเหมือนข้าวที่เป็น ยืนต้นตั้งนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะของ ชูขึ้นมาแต่รวงนะครับ ตัวข้างล่างจะมีความเสี่ยงในเรื่องของทั้งเชื้อราแล้วก็ เพลี้ยกระโดดนะครับผมซึ่งเนี่ยมันจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยน้ำแล้วนะครับผมเพื่อที่จะรอสุกแก่นะครับ เนี่ยครับข้างล่างถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยหรือมี เชื้อโรคเชื้อราเข้านะครับผมมันก็จะจัดการยากนะสังเกตตรงใบแดงๆนะครับ ปกติมันจะไม่แดงขนาดนี้นะครับ นะ นี่แหละครับผมคือปัญหาในเรื่องของ ถ้าเกิดข้าวล้มนะครับผมก็จะเจอแบบนี้ก็มีความเสี่ยงถามว่า เสียหายก็เสียหายแล้วนะครับเพราะว่าเมล็ดมันก็จะร่วงไปนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างตัววัชพืชข้าวดีดนะครับผม มันเริ่มเมล็ดมันจะเริ่มหลุดแล้วอย่างนี้นะครับหลุดง่ายมากนะครับ เขาถึงบอกว่าข้าวดีดครับพอเริ่ม เข้าเนื้อหน่อยๆครับ เนี่ยก็จะดีดตัวเลยนะครับผมดีดตัวลงไปเลย เขาถึงเรียกว่าข้าวดีดนะครับเนี่ยยังไม่สุกเลยนะครับผมแต่ดีดตัวออกไปแล้ว นะฮะแล้วมันก็จะไปงอกในฤดูต่อไปนะครับเขาถึงเรียกว่าข้าวดีดเนาะ ก็เป็นปัญหานะครับแต่ข้าวที่กข61นะครับผมก็ยังไม่พร้อม สุกแก่นะครับผมมันเพิ่งสุกได้ครึ่งรวงเองนะครับผม ก็มีความเสียหายนะครับ ถามว่าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ผมก็ว่ามันเสียหายไปสัก 20% ในร้อยนะฮะเสียหายไปประมาณนั้น ต่อหนึ่งรวงนะครับผมแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของทั้งเชื้อโรคทั้งเชื้อรา ทั้ง เพลี้ยทั้งหนอนนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในตรงนั้นมากกว่านะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีความเสี่ยง ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมการทำนาข้าวเนาะมันก็ จะยุ่งวุ่นวายหน่อยนะครับ ใคร เคยลองทำนานะครับผมก็จะรู้ดีเข้าใจดีนะครับผมว่ามันเป็นยังไงแล้วทีนี้ พอเสี่ยงตรงนี้ไปแล้วนะครับผม ตอนเก็บเกี่ยวก็จะเสี่ยงอีกนะครับผมเพราะว่ารถเกี่ยวก็จะลงเหยียบ แล้ว มันไม่ได้เป็นหน้าเดียวอย่างนี้เนาะ รถเกี่ยวก็จะย่ำไปด้วยนะครับผมก็จะเสียหายไปอีกหนึ่งสเต็ปนะครับผม กว่าจะได้ผลผลิตขึ้นมานะครับ ความเสี่ยงสุดท้ายเลยก็คือเรื่องราคานะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้เสี่ยงสุดเลยนะครับผม ไม่รู้จะถูกจะแพงแล้วนะฮะแต่ว่ายังไงถึงฤดูมันก็ต้องเก็บเกี่ยวก็ต้องขายครับ มากน้อยก็ต้องขายเพราะว่าเราไม่มีที่เก็บไม่มียุ้งฉางเก็บนะครับ ข้าวเป็นร้อยร้อยไร่นะครับผมก็ตีซะว่า ได้เป็น90เกวียน100เกวียนนะครับ ไม่รู้จะไปเก็บไหนล่ะครับผม90ตัน100ตันเก็บไม่รู้จะเก็บตรงไหน นะครับผม ทำยุ้งทำฉางเก็บเหมือนตอนเป็นข้าวนาปีก็ไม่ไหวนะครับผมข้าวนาปีเก็บแค่3ตัน5ตันก็ยังรู้สึกว่าเยอะแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็น90ตัน100ตันก็ ต้องเป็นโรงสีอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งก็เป็นปัญหาอีกต่อไปเนาะนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเอาก็เป็นว่าวันนี้ ผมพาชมในเรื่องของปัญหาที่เจอในนาข้าวก็แล้วกันนะครับผมในเรื่องของ ข้าวเริ่มสุกแก่ข้าวดีดแล้วก็ในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่ตามมานะครับผมยังไงช่วงนี้ก็ให้มันสำรวจตรวจแปลงทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมที่ มีทำนาอยู่ทำแปลงอยู่นะครับผมก็ให้หมั่นสำรวจตรวจแปลง ถ้าใครที่ทำนามาแล้วนะครับผมกลัวความเสี่ยงในเรื่องของทั้งเชื้อโรคเชื้อราก็สอบถามมันเข้ามาได้ครับ ว่าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมเราควรที่จะเตรียมระวังป้องกันยังไง นะครับผมก็นำปัญหามาพูดคุยกันได้กับมหาแหม่งนะครับผมก็สอบถามมันเข้ามาได้เลย นะครับผมที่ ID Line SBM26 ก็ได้นะครับผมใครสะดวกแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะครับผมก็หลายๆคนหลายๆท่านที่แอดเข้ามาถามหลังบ้านนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่นำข้อมูลปัญหาต่างๆนะครับผมมาแชร์กันทำให้เราได้เป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะครับผมให้ทุกคนได้ระวังป้องกันนะครับผมทั้งในเรื่องของ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่กำลังระบาดมาอย่างรุนแรง นะครับผมแต่ตอนนี้อากาศเย็นนะฮะก็เพลี้ยก็ดีหน่อย การระบาดก็ไม่ ลุกแรงเกินไปนะครับผมพออากาศเย็นนะครับผมเพลี้ยก็ การระบาดมันก็จะช้าลงนะครับผม ซึ่งแต่ถ้าสำหรับผมเองผมก็ไม่ระวังใจนะครับผมก็ว่า กลางวันแดดจัดๆอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะ ระบาดได้อย่างทั่วถึงเช่นกันนะครับผมก็ดังนั้นก็ยังไงก็ทางหนทางที่ดีที่สุดก็คือหมั่นสำรวจตรวจแปลงแล้วก็มีการเตรียมระวังป้องกันนะครับผมเพื่อที่จะช่วยบรรเทาในเรื่องของ ความเสียหายของผลผลิตต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็วันนี้ มหาแหม่งคงฝากเรื่องราวไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะใครมีปัญหาก็สอบถามเข้ามาได้มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม นะครับผมวันนี้คงขอลากันไปก่อนกับบรรยากาศแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ